สวัสดีครับพบกับรายการ อาร์ ที Sky Cardfight กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับชุดเอ่อโคลาโบของแวนการ์ดไทยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเค ชุดโคลาโบแวนการ์ดไทยชุดนี้นะครับ เป็นเอ่อ V VGT V A T D ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นโคนัน อ่ะ อันนี้ต้องขอขอบคุณทางบริษัทคิดแอนคิดนะครับ ที่ได้สนับสนุนสินค้าตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกันอีกแล้วนะครับ มา ก็ชุดแรกก็จะเป็นอ่าของโคนันเนี่ยของแอนิเมชันนะมันจะออกมาสองชุด มันจะมีอันที่หน้ากล่องเป็นโคนันกับอีกอันนึงเป็นเอามานี่นี่อีกอันนึงเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราไปดูกันอีกคลิปหนึ่งนะอ่าเรามาดูคลิปนี้ก่อน ก็หน้ากล่องเป็นโคนันนะครับ แล้วก็จะมีจอมโจรคิดกับชินิจิอยู่ตรงนี้ ข้างหลังก็จะคล้ายๆกับของที่ดีปกตินั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ก็มีบอกว่าตรงนี้เป็น clan แอนิเมชั่นห้าสิบใบ ก็คือหนึ่งกล่องเล่นได้เลย แล้วก็มี Imaginary Gift ให้ครบด้วยทุกแบบนะครับ มา ก็เรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับ เออ แล้วก็อัปเดตนิดนึง พอดีว่าอันนี้ผมแกะดูไปแล้ว สนามข้างในเขาได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น เดี๋ยวนะ นี่ อาจจะเห็นไม่ครบนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์แวนการ์ดอันใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นตรงส่วนของบอก trigger เนี่ย ตรงนี้ก็จะมี front trigger เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ จากที่เมื่อก่อนมันจะมีคีดอฮิล stand อันนี้ก็จะมี front trigger มาให้
ไม่มีกีสุดแล้ว
ก็ G zone ก็ยังมีนี่
อ๋อ
มี
นี่นี่ G zone ยังเป็นแบบนี้เออขออภัยด้วยที่ว่าไม่สามารถกางให้เต็มๆดูได้นะ
พับอยู่
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วไม่มีสนามก็เอาสนามอันนี้ไปใช้ได้เลย อ่ะ ของข้างในกล่องนะครับ อันนี้ก็คือตัว deck ทั้งหมด ห้าสิบ บวก สี่ ก็คือตัว main main deck ห้าสิบ แล้วก็อี Imaginary Gift อีก สี่ แล้วก็มียุงผ่านไปเมื่อกี้ ที่เหมือนจะเงียบไปนั่นแหละ อ่ะ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ พอดีอันนี้ผมแกะเช็คไปนิดนึงแล้วล่ะ เพราะว่าเอ่อตอนได้ของมาเนี่ย อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมได้ของมาก่อนวันวันวางจำหน่ายนะครับ แต่ว่าคลิปจะวะจะลงวันที่ สิบ หรือ สิบเอ็ด น่าจะประมาณวันที่ สิบ นะครับอ่าอยากรู้ skill เลยแกะเช็คดู ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ โดยหลังกล่องของโคนันเนี่ยทั้ง หนึ่ง สองอ่ะมันจะสุ่ม ซึ่งหลังกล่องอันนี้เราได้เป็นยินครับ ยินอันนี้มันคือสุ่มหมดไป หรือทั้งหกแบบสุ่มหมดก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นรูปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยินที่เป็นฟอยนูนอะ foil spot เห็นไหมเราก็จะมีวิงวิงอย่างนี้นะครับ ก็ได้มาหนึ่งใบ ก็จะเป็นหน้ากล่องของอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ทีนี้เราเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อน ก็คือตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มเอโดงาวะโคนัน skill ก็พื้นฐานของภาค V ride แล้วก็จั่วหนึ่ง
หน้าตาเหมือนโคนันเลย
ก็คือ
อืม
ใช่ก็หน้าตาเหมือนโคนันแหละ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ตอนแรกกันเราดูถูกชินิจิไว้ว่าแม่งไม่สวย
อืม
อันนี้โคตรโคตรสวยเลย น่ารักด้วย ถือว่าดีครับดีดีดีแค่
ถือว่าเหมือนโคนันมากเลย
เออใช่ก็คือโคนันอะ
ทำได้ดีเหมือนโคนันสุดๆเลย
เหมือนโคนันเป๊ะเลยนะ
อืมใช่
เออ
เออ
ค่อนข้างเหมือน
ใช่ อ่ะ
โคนันปะวะเนี่ย
อืม
ยาว <laughs> เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวหน้ากล่อง อันนี้เป็นโคนันแบบฟอยล์เดี๋ยวหาแบบไม่ฟอยล์ก่อนนะ นี่ หน้ากล่องเป็นเกรดสองนะครับ เป็นโคนัน ชื่อยอดนักสืบจิ๋วเอโดงาวะโคนัน
โอ้พอเกรดสอง
ก็จะมีฟอยล์หนึ่งใบแล้วก็ไม่ฟอยล์สองเอ่อสามใบ เท่ากับว่าจะจะมี
ขึ้นชื่อแล้วเสียบสิวเข้าไปเอง
ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันซ้ำไง เราจะไปวงเล็บแบบหนึ่งสองแบบโคนันของบัดดี้ก็จะรู้สึกแบบ อืม <laughs> ก็ประหลาดประหลาด
แต่เกรดสองนี่เหมือนโคนันยิ่งไปอีกนะเนี่ย
เออเกรดสองก็เหมือนโคนันใช่ไหม
เหมือนเหมือนยิ่งไปอีก
เออ ความสามารถนะครับ เดี๋ยวขอแงะมาอ่านอันหนึ่ง ความสามารถเป็น auto ช่อง vanguard นะครับ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งค้นหาการ์ดที่มีคำว่าชินิจิ ไม่เกินหนึ่งใบนะครับ แสดงแล้วก็นำขึ้นมือจากนั้นสลับกองก็เอาไว้หาเอ่อร่างต้นของตัวมันเอง ต้องเรียกว่าร่างต้นนะ เพราะว่ามันกินยาเข้าไปมันถึงได้เป็นแบบนี้นะครับอ่ะ
นั่นแหละคูโด
เราข้ามกันไปนะครับ แล้วก็มีเสียงหมาเห่า
นั่นแหละคูโด
เราก็อย่าไปสน ต่อไปก็จะเป็นคูโดชินอิจิ
คูโดชินิจิไงล่ะ
นี่สี่ใบนะครับ ที่เราบอกว่ามันไม่สวยเพราะว่าเนี่ย
โอ้เขียว
จริงๆอะถ้าเกิดว่าข้างหลังมันเป็นสีฟ้ามันจะสวย แต่ประเด็นคือสีฟ้ามันไปอยู่กับอีกตัวหนึ่งไง
นี่มันเขียว อืม
เออ จริงๆ อีกตัวหนึ่งควรจะเป็นอีกสีหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราค่อยมา
พูด
ว่ากันที่หลังนะครับ ก็ชินิจินะครับ เป็นเกรดสามมี Imaginary Gift Force นะครับ ยืนเท่ๆเลย ความสามารถนะครับ อันแรก auto ช่อง vanguard rear guard นะครับ ได้เช็คพบ normal unit ตัวนี้บวก สามพันจนจบ turn text ง่ายๆ ต่อไปเป็น auto ช่อง vanguard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งอ่าดู top deck สามใบนะครับ เอาหนึ่งใบขึ้นมือ อีกหนึ่งใบเอาเข้า soul แล้วก็อีกหนึ่งใบวางไว้บนสุดของกอง
มันเป็นกิฟอะไรนะ
ฟอร์ด
force
นั่นแหละนะเหมือนเหมือน
เออเทคอันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันมันจะคล้ายๆกับอ่าโอราเคิลป่ะ
โอราเคิลโอราเคิล
ก็คือเปิดสามเอาขึ้นมือหนึ่งแต่ของโอราเคิลไม่ใช่แบบนี้นะแต่ตัวเนี้ยคือเปิดสามขึ้นมือหนึ่งเข้า soul หนึ่งแล้วก็โปะ top หนึ่งก็เอา trigger อะไรพวกนี้ไปโปะ top ได้
อืม
นะครับอ่ะ ต่อไปจะเป็นเกรดสามอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือจอมโจรคิดครับ
โหยัง
อันนี้คือจอมโจรคิดธรรมดานะจริงๆมันมีคิด The Phantom Thief อีกตัวหนึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็นสุ่มหลังกล่อง ซึ่งเราต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งก็เป็นเกรดสามนะครับ มี force เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วอะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ คือไอชินิจิเนี่ยมันควรจะเป็นสีฟ้าอันนี้ แล้วจอมโจรคิดอะมันควรจะเป็นแบบแนวแบบมันมันต้องมีพระจันทร์อยู่ข้างหลังอะมันจะเป็นจอมโจรคิดที่สวยงามกว่า
มันต้องมีพระจันทร์อยู่ข้างหลัง
หรือไม่ก็เป็นแบบมีเพชรอยู่ข้างหลัง แต่ก็
เอาได้มันมาแล้ว
นะครับ จริงๆคือแบบเนี้ยมัน แต่ว่ายังไงเดียถ้าเกิดถามว่า art รูปแบบนี้ชอบไหมชอบ แต่ว่าถ้ามันออกเป็นลายอิฐเนี่ยลายแบบอันเนี้ย อันเนี้ยก็คือจะสวยไปอีกแบบนึงคือ อันนี้มันเหมือนกับพอมันทำเป็นเกรดสามที่มันแปลกแยกกับอันอื่นแล้วอ่ะเราเลยรู้สึกว่ามองมันแบบแปลกๆนะครับอ่ะเราข้ามตรงนี้ไปดีกว่า เพราะว่ายังไงมันออกมาก็คือเราก็ได้เล่นอยู่ดี มีรถไฟด้วยอ่ะความสามารถนะครับเป็น auto ช่อง vanguard rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี counter blast หนึ่งย้าย force marker เอ่อของคุณหนึ่งใบ มาที่ circle ที่ unit นี้อยู่ ก็สมมุติถ้ามันยืน van ขโมย force จากช่อง rear ไปยัดช่อง van หรือถ้าเกิดว่ามันยืนช่อง rear ก็ขโมย force จากช่อง van มายัดช่อง rear ก็ได้ หรือช่องไหนมายัดช่องมันก็ได้ นะครับ เป็นการแบบย้าย force แล้วก็ text ต่อมานะครับเป็น auto ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตีไม่ hit soul blast หนึ่งกระโดดกลับขึ้นมือ หนีอ่ะ
อืม
ง่ายๆก็คือจริงๆถ้าเกิดว่ามันมีเอ่อ
นี่
มันชื่ออะไรนะสารวัตร อ่า อ่าอะไรนั่นอ่ะ อ่าอ่านั่นแหละ
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
เออสารวัตรตัวนั้นอ่ะถ้าเกิดว่ามีด้วยเนี่ยมันก็จะแบบฮากว่าแบบ ตีไม่ฮิตโดดกลับขึ้นมือฝ่ายตรงข้ามยืนเป็นสารวัตรอะไรประมาณนี้เออ
อืม
ข้ามไปเถอะเดี๋ยวมันจะยาวมากกว่านี้นะครับ
เดี๋ยวมันก็ยาว
ต่อไปเมื่อกี้เราได้เห็นแบบ sample กันไปแล้วนะครับฮัตโตริเฮจิครับ
นั่นแหละนะคูโด
เป็น เอ่อยอดนักสืบ อะไรนะ
ตะวัน
ตะวัน
ตก
ตกเออใช่
สวยกับเพื่อนเลย
อืม
ใช่คือคือจริงๆนะถ้าเกิดว่ามันเป็นอิฐแบบเนี้ยเหมือนกันแล้วเปลี่ยนสีอ่ะมันก็โอเคไงสวยชอบยิ่งมีคัดคาดแบบนี้ยิ่ง
<laughs> สวย
ตัวอวยคนออกอาร์ตเปล่า
ชอบเข้าไปใหญ่ ฮะ
ตัวอวยคนออกอาร์ตหรือเปล่า
เออไม่รู้สิ
เออว่ะ
อ่ะเป็นเกรดสองนะครับความสามารถก็จะเป็นอ่า auto นะครับช่อง rear guard เมื่อลงสนามดูการ์ดใบบนสุดของกองสองใบแล้วก็เอาที่เหลือไปวางไว้บนกองก็คือเหมือนกับเปิด top มาสองใบแล้วก็เรียง trigger แหละ ส่วนเทคต่อมานะครับเป็น auto ช่อง rear guard เหมือนกันเมื่อได้เช็คพบ normal unit ตัวนี้บวก สามพัน ก็ไม่เกลือเวลาเช็คแล้วแบบเราไม่เจอ trigger เพราะว่าเวลามันเช็คเสร็จปุ๊บบวก สามพัน ใช่ไหม ถ้าสองใบมันว่าวหมดเลยก็บวก หกพัน ตี หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ยังตีงามๆอยู่อันนี้ให้มาสี่ใบเลยนะ
ก็ยัง
ต่อไปครับเป็นคุณลุงโมริโคโกโร่ครับไอ้คำว่าคุณลุงไม่มีนะมีแค่ชื่อโมริโคโกโร่เฉยๆให้มาสามใบเทคไม่มีครับแต่สวย
โมริโคโกโร่ ใช่
อืมสวยเลยแหละเอ้ยเดี๋ยว นี่ต้องประมาณนี้ อ่ะข้ามไปครับไม่มีเทค ต่อไปอันนี้อันนี้เนี่ยที่ที่รู้สึกประหลาดใจนิดๆโมริรันครับ
อวยแน่
มัน
มันตัวอวยแน่
ใช่ มันดูจริงๆมันจมไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร คือไอชอบไอ้ข้างหลังเนี่ยแหละ
ๆอืม
อ่ะเทคนะครับเอ่อ auto นะครับช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard ของคุณนะครับมีคำว่าชินิจิหรือโคนันอยู่ ตัวนี้บวก ห้าพัน ก็จะเป็น อ่าใช่ตอนมันตีก็จะตี หนึ่งหมื่นสามพัน ย้ำว่าต้องมันตีนะ boost ไม่ได้
ภาพตอนตีไดโนหัวไปเสียบ
ใช่ถูกต้องเพราะว่ามันมีคนมาบอกหลายทีมากเลยว่าเอ้ยเนี่ยตอนตีเอาหัวเข้าไปเสียบเอาหัวเข้าไปเสียบส่วนโคนันก็จะตีด้วยยิงเข็มยาสลบ
นะมันก็เหมือนแฮมสุเกะที่ยังลบไปลบโอเวอร์ลอดนะ
เออใช่ <laughs> ประมาณ
ๆอืม
แล้วโอเวอร์ลอดก็จะหายไปอันนี้ก็คือแบบเอาหัวไปทิ่มโอเวอร์ลอด
เอ้ย
โอเวอร์ลอดก็แบบเออเจ็บจังเลย ตีเข้าด้วยนะตีหมื่นสาม
ตาย สงสาร
ต่อไปครับเอ่อโทยามะคาซึฮะครับเป็นแฟนของเฮจิตัวเมื่อกี้ก็จะเหมือนกับรันก็คือจะมีหน้าของตัวมันเองซึ่งไอ้ทำไมหน้าของคาซึฮะมันดูหลอนๆไงไม่รู้ <laughs> มันเหมือนไอ้ผีอะไรอะผีไม่มีหน้าผีไม่มีหน้ามีแต่ปากอะแล้วก็ยืนยิ้มอยู่เออ อ่ะ
สวย
ความสามารถนะครับ เอ่อ auto ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้ boost ให้ unit ที่ถูก boost ที่มีคำว่าเฮจิบวกเอ่อตัวตัวที่ถูก boost unit นั้นบวก ห้าพัน
ในหัวแม่งมาแล้ว
ก็คือ เอ่อถ้าตัวนี้ต้องให้ชินิจิหรือโคนันตัวนี้ก็ต้องให้เฮจิ
ในหัวไปเลยเฮจี้
ก็คือยืนต่อกัน แต่ว่าอันนี้มันอันนี้มันไม่ต้องยืนต่อใครไงมันต้องตีแต่อันนี้มันต้องไปยืนต่อเขา
อืม ไปเลยนะเฮจี้
ต่อไปซูซูกิโซโนโกะครับ คนที่รวยที่สุดในเรื่องนี้ถ้าไม่นับบอส
บอท
ขององค์กร
ใช่กี
อ่ะ อันนี้ก็
กีกับจอมโจรคิด
อันนี้โล่งไปหน่อยหนึ่ง
กีกับจอมโจรคิดไป
ใช่
ก็คือนอกจากเกรดสามกับ ตัวหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ เอ้ย ไม่ไม่มี trigger ที่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง trigger จะเหมือนโคนัน
อ๋อ
อ่ะ ความสามารถนะครับ เป็น auto ช่อง rear guard นะครับ เอ่อ counter blast หนึ่ง เอาตัวนี้เข้า soul เลือก unit ของคุณหนึ่งใบบวกหนึ่งหมื่นคือง่ายมาก แต่โคตรเก่ง
อืม
ก็เอาง่ายๆครับ โซโนโกะในเรื่องเนี่ย มันเป็นคนรวยใช่ไหม
ก็รวยอ่ะ
ดังนั้นมันลงมามันก็คอย support คนอื่นด้วยการจ่ายพลัง
อืม
ก็บวกไปหมื่นหนึ่ง
ก็รวยอ่ะ ก็
ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันมี force อยู่แล้ว ยัดมันเข้า soul บวกอีกหมื่นหนึ่งมันเหมือนมี force สองใบอ่ะ
อืม
ก็โคตรโหด
รวย ขวดขวดรัว
เดี๋ยวเราต้องไปดูตอนคลิป fight แล้วก็ต้องดูตอนที่เอามาผสมกันสองกล่องด้วย เพราะอีกกล่องนึงก็โหดใช้เล่นเหมือนกัน ต่อไปครับ อันนี้ พี จี ครับขาดไม่ได้เป็นด็อกเตอร์อากาสะครับ กลับมาในรูปแบบที่พื้นหลังเป็นอิฐ แล้วก็มีเป็นเหมือนแว่นขยาย
อ้วนเหมือนเดิม
เทคก็คือเป็น พี จี เกรดหนึ่ง เอ่อ จะพูดอย่างนั้น
เขาเป็นอย่างนี้อยู่
เขาเคยลดความอ้วนนะในเรื่องอะ
อืม
จำได้อยู่ แล้วก็ไปสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ระเบิดอะ
อืม
อืม
อืม ก็เทคครับ พี จี ง่ายๆเลยแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร
ก็คือพีจี
ก็คือพีจี
ก็คือ พี จีอ้าว
จะเอาอะไรกับเขาอ่ะ
ใช่ อ่า ต่อไปเป็นเซต trigger แล้วครับ trigger ชุดแรกเป็นไฮบาระไอครับ เป็น critical trigger ก็จะเหมือนกับโคนันเดี๋ยวหยิบโคนันมาให้ดู
ขาวเลย
เฮ้ยสวย
นี่
ขาวกับสวยเลย
รู้สึกนะ ส่วนตัวเลย
ชอบเกรดศูนย์
ใช่ เกรดศูนย์มันดู
เออน่ารักดีอะ
สวย
มันเด็กอ่ะ คือมันคือเด็กอ่ะ ก็น่ารักดี น่ารักไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ เป็นคีนะครับ ต่อไปเป็นคีอีกหนึ่งใบ
แก๊งเด็กๆแน่
แก๊งขบวนการนักสืบเยาวชน
ใช่ครับเป็นแก๊งเด็กๆโคจิมะเกนตะ
ขบวนการยักษ์
เป็น critical trigger อีกหนึ่งใบ
อืม
ไม่มีอะไรก็ข้ามไปเลย
ๆไม่เกรดสองเลยเหรอ
ต่อไปครับ
ไอ้คิด
ให้ทายว่าใครเป็นฮิว
อ่ะ
จำจำชื่อไม่ได้
อาซิโกะ
ต้องเป็นไฮบาระอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไฮบาระดิ
อายุมิ
โยชิดะอายุมิ ต้องเป็นฮิวเท่านั้นเพราะว่า
อืม
จำชื่อไม่ได้
ฮะ
จำชื่อไม่ได้
อืม แต่ก็คือรู้กันว่าเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่อยากไม่อยากให้ฮิวอ่ะไม่อยากให้เป็นฮิว
อ่าโอเค ทำไมอ่ะ อยากให้มันเป็นคีเหรอ
เออ
โอ้
สแตน
อ่ะแล้วก็เป็น
เชียร์แล้วเป็นคีอ่ะ
นี่ครับซูบุระยะมิซึฮิโกะ
เอ้ยดอสิ
อิซิโกะ
เป็น draw trigger ก็ ไม่มีเทคอะไร ก็ประมาณนี้
ก็จั่วได้จั่ว
ทีนี้เนี่ย มันจะมี draw trigger อีกใบหนึ่งก็คืออะไรนะ เอ่อ เชอร์ล็อกโฮมยุคเฮเซ
อ๋อ
เอ่อ เอโดงาวะโคนันมั้งใบนั้นอ่ะ
วะ
มันจะเป็น เอ่อ draw พี จี ซึ่งสุ่มหลังกล่อง ชุดนี้เนี่ย มันจะต่างกับอุลตร้าแมนนิดนึง คืออุลตร้าแมนอ่ะ มันจะมีไอ้ draw ที่เป็น พี จี อยู่ในกล่อง หนึ่งกล่อง แต่ว่าของโคนันเนี่ย ไอ้ draw ที่เป็น พี จี อ่ะ มันจะสุ่มหลังกล่อง ก็ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันจะมี เอ่อ หน้ากล่องโคนัน แล้วก็หน้ากล่องของ องค์กรชุดดำ มีคิดเดอะแฟนทอมทีฟ แล้วก็มี draw trigger ของโคนัน อันนั้นอ่ะ คือสุ่มหลังกล่อง โอเค อ่ะต่อไปครับเป็น
รับแล้ว
force นะ
ฟอร์ด
ก็คือจะเป็น
หล่อเท่
force trigger ทั้งหมด
ฟอร์ด
สี่ ใบ มี สาม ใบที่เป็นธรรมดากับอีกหนึ่งใบที่เป็น art
โคนัน
เหมือนกับตัวกล่องก่อนหน้านี้ที่เราเปิดกันก็คือของ Buster Blade กับของ Overlord ใช่ อันนี้ อันนี้คือ art เดียวกันนะครับ นี่ เป็น art เดียวกัน อ่ะสลับหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนี้ทีนี้ ราคาสำหรับกล่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสูงกว่านิดนึงเหมือนกับตอนที่ ไอโคลาโบโคนันของบัดดี้ไฟออกก็คือกล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
บัดดี้ไฟ
อ๋อ
อ่า กล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านค้าทั่วไปแต่ว่าขอแนะนำนิดนึงว่าคือจากที่ผมสั่งไปคือจริงๆชุดนี้ผมก็สั่งกับร้านไปแต่ว่าเหมือนทางร้านที่ผมสั่งเนี่ยเขาบอกว่า ชุดนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ร้านเดียวนะคือตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะมันจะมีเออมีรถไปด้วย
มีรถเนี่ยมีรถ
ขาดเรืออย่างเดียว
มันจะมี
มีหมาอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อ่าใช่ อ่ะต่อนะคือมันมีสามร้านที่ผมรู้จักในตอนนี้ที่เขาบอกว่าเขาจะเอาเข้ามาเฉพาะคนที่ออเดอร์เท่านั้นดังนั้นใครที่อยากได้ชุดนี้แนะนำว่าให้ลองถามตามเพจของร้านว่ามีชุดนี้ไหมถ้าเกิดว่าเขาบอกว่ามีขายอยู่นะครับให้สั่งเป็นออนไลน์ไว้ก่อนหรือบอกเขาว่าเราเอาชุดนี้นะครับแล้วก็จ่ายมัดจำแล้วค่อยไปรับที่ร้านนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าร้านจะเอาเข้ามามากไหมเพราะอย่างตอนบัดดี้โคนันที่ผมไปเอาเนี่ยคือร้านที่ผมสั่งประจำอ่ะเขาบอกว่า คนมันไม่ค่อยสั่งกัน แล้วผมจำได้ว่าตอนที่ผมไปเอาเนี่ย
ของใคร
เขาเอาของเข้ามาประมาณแบบสิบกว่ากล่องเอง
สิบกว่ากล่อง
เพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับสั่งไว้ก่อนหรืออุลตร้าแมนใครอยากได้ให้ลอง pre-order กับร้านไว้ก่อนถ้าเขายังเปิด pre อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับคลิปต่อไป กล่องต่อไปนั่นแหละ
กล่องต่อไปนั่นแหละ
ครับสวัสดีครับ